จุดเด่นของเครื่องชงกาแฟสดจากดูเชสรุ่นนี้ไม่ได้มีดีแค่ความสามารถในการชงได้ทั้งเอสเปรสโซ่ คาปูชิโน่ และลาเต้เท่านั้นด้วยตัวเครื่องที่มีระบบแมนนวลขนาดกระทัดรัดใช้งานได้ง่ายและตัวหม้อที่ทำมาจากอลูมิเนียมให้แรงดันพลังที่ ยี่สิบ บาร์ตัวเครื่องควบคุมอุณหภูมิด้วยระบบ เอ็น ที ซี เพื่อให้คุณมั่นใจในความปลอดภัย นอกจากนี้ยังบดเมล็ดกาแฟได้ละเอียดสามารถสกัดกาแฟรวมไปถึงสตรีมนมได้ ที่สำคัญคือตัวถาดรองน้ำสามารถถอดทำความสะอาดได้สะดวกอีกด้วย ถือเป็นอีกหนึ่งยี่ห้อเครื่องชงกาแฟที่มีมาให้เลือกหลายรุ่นด้วยกัน โดยเครื่องชงกาแฟแบบเอสเปรสโซ่ตัวนี้ สามารถชงได้ทั้งกาแฟแบบเอสเปรสโซ่ คาปูชิโน่ และลาเต้ เพราะมาพร้อมก้านอบไอน้ำสเตนเลสผลิตฟองนมได้อย่างรวดเร็วและได้ฟองครีมที่มีความเข้มข้น เหมาะแก่การนำมาตกแต่งหน้ากาแฟ นอกจากนี้เครื่องชงยังมีแรงดันถึง ยี่สิบ บาร์ซึ่งทำให้สกัดรสชาติที่ละเอียดอ่อนได้อย่างดี แถมยังมีระบบทำความร้อนอย่างรวดเร็วด้วยเทอร์โมบล็อกขั้นสูง ช่วยให้ชงกาแฟได้ในเวลาเพียง สี่สิบห้า วินาที Gmax เป็นเครื่องชงกาแฟสดเอสเปรสโซ่ที่เหมาะสำหรับเมล็ดกาแฟคั่วบดและกาแฟพอตสามารถใช้ในบ้านสำนักงานหรือร้านขนาดเล็กได้ จุดเด่นของเครื่องชงกาแฟตัวนี้อยู่ที่ทำกาแฟได้หลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่ คาปูชิโน่ ลาเต้ มัทฉะและชาต่างๆเป็นต้น ซึ่งมีระบบกลั่นกาแฟแบบอัตโนมัติด้วยแรงดัน สิบห้า บาร์ความจุแทงน้ำ หนึ่งจุดหก ลิตร ถือว่าเป็นปริมาณที่มากพอสมควรเลยครับ นอกจากนี้ยังควบคุมการชงกาแฟด้วยปุ่มกดแบบสวิตช์และลูกบิดที่ด้านหน้าเพื่อให้ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น สำหรับเครื่องชงกาแฟแคปซูลรุ่นเล็กจาก Airbot รุ่น ซี เอ็ม แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าลองด้วยรูปแบบที่เหมาะแก่การพกพา น้ำหนักเบา ทั้งยังมีขนาดกระทัดรัดไม่เปลืองพื้นที่ใช้สอยตัวเครื่องทำจากสเตนเลสสตีลบางเฉียบสไตล์เรโทร และปรับฐานตามขนาดถ้วยได้ นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติอันโดดเด่น คือมีระบบควบคุมแบบสัมผัสที่ใช้งานง่ายและที่ตีฟองนมด้วยปุ่มควบคุม เพื่อให้ผู้ใช้ปรับความเข้มข้นของฟองนม จึงสามารถชงเอสเปรสโซ่คุณภาพระดับบาริสต้าได้ ใครที่กำลังมองหาเครื่องชงกาแฟสดไว้ในบ้านหรือประกอบกิจการร้านกาแฟขนาดเล็กเครื่องชงกาแฟสด Nidouillet รุ่น ซี เอ็ม สามศูนย์หนึ่งศูนย์ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับ เพราะมีแรงดันสูงถึง ยี่สิบ บาร์สามารถทำฟองนมได้เนียนนุ่ม อีกทั้งยังมีปุ่มปรับระดับและทำไอน้ำแบบแยกอิสระ นอกจากนี้แทงน้ำและถาดรองกาแฟยังถอดออกมาทำความสะอาดได้ง่าย ล้างสะดวกและไม่เปลืองแรงมาพร้อมกับอุปกรณ์อื่นๆ อย่างก้านชงถ้วยกรองและช้อนกาแฟที่ทำจากวัสดุ เอ บี เอส ให้คุณเพลิดเพลินกับกาแฟได้ทุกเมื่อด้วยเครื่องชงกาแฟสดออกซิเจนรุ่น ซี เอ็ม หกพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ที่จะช่วยให้คุณชงกาแฟรสอร่อยได้เสมือนบาริสต้ามืออาชีพมาชงให้ดื่ม โดยสามารถชงได้ทั้งคาปูชิโน่และเอสเปรสโซ่ด้วยแรงดันปั๊มขนาด สิบห้า บาร์ให้การกลั่นเครื่องดื่มของคุณสมบูรณ์แบบ อีกทั้งยังสามารถตีฟองนมให้เป็นโฟมได้ง่ายๆอีกด้วย ตัวเครื่องทำจากสเตนเลสคุณภาพดี และจุดพิเศษอีกจุดหนึ่งคือกาแฟที่ได้จะมีรสชาติเข้มข้นและมีความหอมกลมกล่อมของเมล็ดกาแฟคั่วบดละเอียดที่ผ่านการกลั่นกรองด้วยความดันจากไอน้ำ ถ้าพูดถึงเครื่องชงกาแฟสดแบบแคปซูล เครื่องชงกาแฟสดจากเซี่ยวมี่ตัวนี้ถือว่ากำลังมาแรงเลยทีเดียว ซึ่งเซี่ยวมี่เป็นแบรนด์ที่ผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมาย โดยตัวเครื่องชงกาแฟแบบแคปซูลรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบสั่งงานชงกาแฟได้ในปุ่มเดียว เรียกได้ว่าใช้งานง่าย สะดวกสบาย เหมาะสำหรับมือใหม่ที่อยากลองชงกาแฟดื่มเอง ตัวเครื่องถูกออกแบบมาให้ใส่และถอดแคปซูลออกได้ง่ายขึ้น ที่สำคัญยังสามารถปิดโดยอัตโนมัติหลังจากไม่มีการใช้งานเป็นเวลา สิบ นาที เพื่อความปลอดภัยและประหยัดไฟ สำหรับใครที่ชอบชงกาแฟแบบดริปเราก็ขอแนะนำเครื่องชงกาแฟอเล็กทริกที่มีขนาดกระทัดรัดมาพร้อมแทงน้ำ ศูนย์จุดสาม ลิตร ถือว่าเป็นขนาดที่เหมาะสำหรับชงดื่มที่บ้าน และยังมีแก้วเซรามิกใบสวยทนทานแถมมาให้ได้ใช้งานร่วมกันโดยจุดเด่นของตัวนี้อยู่ที่เป็นการดริปกาแฟที่ไม่ต้องใช้กระดาษกรอง นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันน้ำแห้งเพื่อไม่ให้หม้อไหม้ อีกทั้งยังใช้งานได้ง่ายๆเพียงแค่ปุ่มคำสั่งเดียวสามารถทำกาแฟหรือเครื่องดื่มอื่นๆได้อย่างต่อเนื่องและสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้สะดวก เครื่องชงกาแฟตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์คนที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟและอยากมีเครื่องชงกาแฟเล็กๆไว้ทำดื่มเองที่บ้านเพราะตัวนี้ใช้งานง่าย มีกระบวนการทำงานที่ไม่ซับซ้อนและทำงานด้วยระบบอัตโนมัติ อีกทั้งยังเป็นรุ่นที่ประหยัดพลังงานและปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน สามารถชงได้ทั้งกาแฟดริปและชงชาต่างๆในส่วนของรูปลักษณ์ของตัวเครื่องชงก็ทำออกมาได้อย่างสวยงาม มีความคลาสสิกแถมยังทำความสะอาดได้ง่าย นอกจากนี้ยังมาพร้อมแผ่นทำความร้อน ซึ่งช่วยให้กาแฟคงรสชาติและกลิ่นหอมที่ลงตัว หากคุณเป็นคนชื่นชอบการดื่มกาแฟและต้องการตกแต่งบ้านในสไตล์เรโทรเราขอแนะนำเครื่องชงกาแฟโฮมูที่ทางแบรนด์ตั้งใจดีไซน์ออกมาให้ดูสวยงามไม่ซ้ำใคร ซึ่งนอกจากจะสวยงามแล้วยังมีประสิทธิภาพในการชงสูงด้วยแรงดัน สิบห้า บาร์และความจุแทงน้ำ หนึ่ง ลิตร และที่พิเศษคือมีระบบไอน้ำสำหรับทำฟองนมโดยใช้ลูกบิดปรับแรงดันเพื่อเพิ่มความละเอียดให้ฟองนมดูหนา นุ่มเนื้อเนียนได้ตามต้องการ มาพร้อมระบบหม้อต้มแบบเทอร์โมบล็อกที่ทำให้น้ำร้อนเร็วยิ่งขึ้นด้วยความร้อนจากทุกทิศทางของหม้อ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด